มาตัวซ้ายบักลักไปไป
จับไปดูโอ้อะไรกัน ของแท้
อะไรกูไม่สายแล้วนะ
ว้ายมันจะจับก่อนติดพ้นไปดูกิน
จับเสียตี
ความ
ลักจับมึงนะ เดี๋ยวมึง ไปมึงนะ เลือก
ไปเลยไปเอา
เอาแล้ว ขามันตุ๊กขามัน
ไม่อย่างนี้
มันถึงน้ำผ่อนจริงนะ ไอ้โจ้
เนี่ย
โอ้ ผมว่าเจอเรียน
โอ้แบบนี้ตังขาเลยนะอย่ามือตัว
โอ้ไปไว้ไปเลยดึงขากูไว้ ไปไหนวะนี่มันทันมาเด้อทันไป
กูจ้าเสียขาแล้ว
โอ้บ้าสิ
เดี๋ยว
เจ้ายกขาสูงไหม
โอ้ ตุ๊กก็เลยเบื่อพ่อตุ๊ก ตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก
จบ
ผมรู้แล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอาวะ
โอ้โหตกกว่าเข่าได้เนี่ย
ตกพื้นเลย
เข่ามือบักลักคัก
กระตรงความ
ไม่ตกพื้นเลย แต่มาเจ็บอยู่ที่ขาดุดบุกลง
ไหวแล้ว
เอาวันเขาเองนะ
ไม่กินแล้ว
ไม่ใช่เก่งกันแล้วเลยไอ้จะรู้อยู่ ไอ้บอลรู้ไหมที่เราเฮียบอกกูไม่เอาคนใช่ไหมตัวอย่างเงี้ยเลยครับผมหนาว เฮ้ยเหนียว เฮียบอกด้วยเหนียว
หนาว
ครับผมหนาวท่าน
บ้า
ไม่เอาแล้วอ้วนที่หลังไม่เอา
ตายห้าตายหกตายหก
ดำไหมดำ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยบอลลงบอลลงบอลลงเอง
ผักสิ
ปาด
ของเนี่ย
หลังได้พี่
คนก็จะทำอ่ะ
โอ้โห
เออมันหมุนวะ เฮ้ยมันหมุนเฮ้ยมันหมุนเลย
โอ้โหเรียบร้อย
ใจเย็นมากอ่ะ
โอ้ยมาเก็บมาเก็บ
เฮ้ย
เองนะ
หาแล้ววะ
น่าเตี๋ยวว่าพร้อมเลย
โอ้โหคนทหาร
1 2 3 4 5 2ทหารพวกผมว่าทหารพวกว่าปีเนี่ย
สี่
มาแท้ซะนะ
ห้า โอ้คืออยู่ได้ยืนฝืนกันไหนต่อเลยต่อเลย อะไรแล้วเหรอ
โอ้
ไม่เอาไม่เอา
ไปจะไหนแล้วมันเลี้ยนเลี้ยวเรา บอลเลี้ยนเลี้ยวขนาด
เอาไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนะเอาไปผมเด้อ โอ้ยใกล้เด้อ
เอาทายไปเลย
อันนี้พอค่อยค้นมาไหนลูก
จะบอกรักเละ
รักเขาสวนเออ
เออ รักออกแล้วอะ
เดี๋ยวมานั่งกันวะไหนล่ะเก็บ
ไปฮะ
บอลมันเด้งบอลมันเด้ง โอ้ไม่ใช่เขาอีกอ่ะ ต้องไปข้างบน
ไปแล้วไป
เอาเลยเขา
ยิงยิงไปแล้วเออ
โอ้โห
ไม่ฉี่ได้ป่ะวันนี้
ทำหน้าที่ซ่องอย่างเดียว
มีนี่หลีละตอน
ไม่เอาไม่เอา
ก็ดัก
หนึ่ง สอง สาม สี่
ทำให้
ห้า
นำไปเลย
ไปแล้ว
ไม่อยู่
ตั้งไหนตั้งนี้บอก
ที่เหลือ มันต้องมีสิ่งที่พลาดที่เฮ็ดกันเถอะ
มันสั่งเยอะทุกนี้อย่างมัน
เดี๋ยวต้องมีพลาดก่อน
พุดยุ่งเลย
จะยิงเตะเขาเลย
เดี๋ยวผม
อยากเสีย
ตี
ได้แล้วแล้ว
ยังไม่รู้ เอาละ
ตอนนี้เป็น
ลุกหลังลุก
โอ้โหป้า เมื่อชีพเราโอ้ย
โอ้โห คน
คุณแหละมึงจะทาหลุด
เอาไป
หาครับหา
เอานั่นมึงหาแล้วโอ้พลทหารโจ้พลทหารโจ้โอ้ยเหี้ยกับพลทหารหนึ่ง เออ พลทหารหนึ่งพลทหารโจ้
รู้อะไรเป็นไทยเนาะ
เอาแม่งคือเขารู้ปลาเทียนจะได้
เอาเขา โอ้คันมาถือกูนี่ออกไปกูอ่ะ โอ้ซื้อซะ
อะไรอะไรอะไร นี่มึงยิ้มไม่มีตาเลย
เสียกูเลยครับ
อันนี้
มันอ่านแล้วพอ
เอา
เอาเดี๋ยวทุก
เออยัง
เออ
ยังบอกตื่นบอกตะวันเสืออยู่ แรกมาเลยบอล
ไม่ได้ไปเด้อ
เอาลงเร็ว
ไป โอ้กระตุกเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
โอ้ถุงเท่าขาดอีกแล้วตัด
เอาเลยเอา
ยังที่ไปได้ยิงเลย
ยัดปีเลย
โอ้ย ปั่นเต็มที่เลยลูกเลย
มันบ่ไปเหรอ
มาเลยเนาะมาเองไปเองเลยนะ ได้ผลนะ
เอาไหมเดี๋ยวล่ะเกมเลย
ใจมาเลยลงแม่งเลย
มึงหล่นมันยิงจุดดำหมดแล้วหัวขามัน
ยิงจนแล้วดำมา ยิงแล้ว
อันนี้มันยิงไงเนี่ยบุ๊ก
ยิง
เนี่ยเลย
โอ้ย
สวย
ไม่หัก
ผู้ใหญ่ลำดวน
โอ้โห กี่สูงสูงเลยแต่แล้วไม่ยังหล่นเลย
ตะกี้สูงอยู่วะ
กูก็กูเตี้ยดิ
ดีเลยนะ
กูเตี้ยดิเนี่ย
โอ้โห
พี่
แค่
ออกมาทำไมเนี่ย
ของแท้
เสีย
ยังไม่ไหวเลย เจ้าเกมของโอ้โห
โอ้ยมึงออกมาเก็บโบราณเนี่ยนะออกมาเก็บบอลเลยนะ โอ้ย
โอ้ตัวร้าย
เฮ้ย
โอ้
แขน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  แขน ว่าหัวเขาหรอสู้กูสู้กู แม่กูเรียนออกอยู่สู้กูใช่
บอกว่าแก็บตัว
ปล่อยเลย กูก็เรียนดีสู้กูใช่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไว้ทัน
มาทำกับเอ้ย โอ้ยเจ็บจริงนะ
แม่งสู้กูใช่เลย โอ้ยมึงเป็นบ่ มึงเป็นกู
ลงลง แสดงว่าฉันจะเปิดสกิลไว้มัน ผมบอกว่าคิ้วออนยัง
โอ้ยนี่มันยังบ่แสดงอยู่เนาะมึงก็ได้
เนี่ยน่ะแต่ดูหกแล้วเนาะ
เอาเพื่อได้ไปกลางนี่คือบ่เป็น
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย อยู่ดีขึ้นหลังแล้วน้องไหนเนี่ยเอ้ยกลางเอ้ย
มันชัวมันชัว
เรียบร้อย
เฮ้ยมึงกี้ ดูว่าติเอ้ยมึงบอกตู้มึงกดเอ็กซ์ได้ไหม
กด W ละ แทง
เอ็กไหม
เฮ้ย
นั่นไงกดเอ็กอะมึงไปไหน
มาต้องสั่งการที่บอลวะ
เฮ้ย โอ้ยกูไม่ได้ตรงไหนเลยว่าอยากกดข้ามไปตายตีเลยเลยแค่ย้อนอะ
มึงน้ำบ่อนมึงใช่รู้แล้ว
ซุปเปอร์ชิป
เตะโคตรโดนเลย
วันยัดกู เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อน
แต่หัวให้ เดี๋ยวตัวตึ้มหมดเลยเสียงละ
ปึ๊บเลยนะลบใส่ลบหัวอยู่
กลับลูกกลับแล้วนะวัดสิเดียวรถมอเตอร์ไซค์บ้านไปได้
เอาจับยนต์ดีๆบักละ
หัวเตะเราเก็บกินเนาะ
เอาอีกลูกเอาอีกลูก
เอาไปดีๆเอาดีๆเอาดี
สามลูกเลย
เอาเท่าไหร่เราสกอร์
สามลูกสุดท้าย
เก็บสายเก็บสาย
สามใบ
เรียบสามมาเลยนี่เขาชนะไปแล้วนั่งวะ
เยี่ยมสามไม่ว่า
แต่ว่าชนะคุยได้ชนะเกมสามแล้ว
แล้วเพื่อชนะนี่แสดงถือว่าสำคัญแต่เขาชนะนี่เขาต้องชนะสองจัง
หวาน หวาน ชู
เนี่ยเก็บบ่
พี่เข้าไปพี่ไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
วัดท่าปะ
แต่ที่โตนะ
เอาโอ้โห เขาปล่อยอย่างนี้เลยเนี่ย แต่หลิวกูเปล่าคนนี้เนาะ
นี่จะบอกกูตัวเองเนี่ย
เปล่าตึงเอ้ย
แขน
แต่หลิวกูใจเย็นกูหนีมึงเนี่ย
โทษเขา
บอกมัน
พอแล้ว
ปัดชุ่มนี้แล้วมันก็เลียนออกมาเนี่ย
ตีมุ้งนี่แหละเลย
ต้องเป็นจุดโทษสองจังหวะเหรอ หรือว่าจุดจับนอกเขตอะ
เอาบอนี่แม่งจะฟัง
กัดอยู่นะ
ปัดแล้วมันก็เลียนออกมา
ไป ตั้งแต่จุดโทษจังหวะเดียวแทบมันตีชีวิตคนหมดเนาะ
ผมห่อยเอง
จุดโทษจังหวะเดียวตีชีวิตคนน่ะ
ว่ามันต้องเจอผม
บักแรกแรกมันหลอกบักสองหลอกสามหลอกบักสี่สิบเผื่อยิง
เราจุดโทษสองจังหวะ
มาเดี๋ยว
จับน้อยเดียว
ยิง เอื้อกูก็ไปมันยิงกันโจ้
อะไรวะวันนี้แล้วว่าจอดเสียดเฮ้ย
หากูไป
กูยิงตรงเลยเลย
เอ้ยกูยิงกูมันอะไรล่ะ
เอามันไปสูงแล้วแต่เกือบซะนะ มึงซื้อเกือบร้านไหนวะ
บักอาดดีว่ามือนั้นเรียนมาเหยียบไฟ
ยังไม่สูงกูอยากได้ร้านนี้เลย
เรียนเหยียบไฟ
ไปตั้มๆนะ
โอ้อยากซื้อร้านง่วงจริงเนี่ย มันจะรุ่นกูนะ
เอาไอ้ตุ๊ก
ผมพูดไม่ได้เลยทุก
เก็บซื้อร้านเดียวกันกับเรา
ไอ้ดำมันซื้อกับบ้านไอ้ดำ
โอ้ มา
เฮ้ยมึงซื้อกับร้านไหนเลี้ยงซ่าแล้วมึงซื้อหรอก เกือบกับมวยเกือบกับมวย
ยกมวยเสร็จเรียนแล้วมึงมวยเสร็จแล้ว
เรียนนี่ที่ถึงมันบกเหรอ
เย้มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ยมึงก็มาอ้วนมาเลยนะกูว่า อะไรก็ยังหนักๆเลย
ก็บอกไปซะ
เด็ด เฮ้ย แม่หัวคุ้ยอ่ะ
ไอ้ไปเหรอไอ้แกเราไหนเนี่ย เอาบอลมึงยังเป็นยังไงเนี่ยเอาเนี่ย กูมาสอบกู เอามึงยังไงล่ะ
หยามใจ
โอ้เจ็บกินใช่ไหม
หยามใจ
เอาเอ๊ะ
ขาจะคุย
ตุ๊กไปตุ๊ก ไปเขา
นี่การอย่างของตุ๊ก
บุกโอ้
ตุ๊กไปไหมตุ๊กไป เรียกมาเรียกมา
กูเกี่ยวหวังได้ยังโดนรถตันลูกปืนนะ
อะไรวะ
ได้ยิงเลย
โอ้ จะได้มามึงส่ง
กูส่งแหละ
กูคันนี้กูส่งแล้วไง
กูส่งกูว่ากูส่งตรงเลยมึงโดดมาบังพอดี
นี่ไงทุกคนโอ้โหเดี๋ยวไร
มึงแค่กันทุก รักกูจับไปวะ บ๊อบ เอ้ย เอาอย่าทุบแล้วมึงนี่นะกูแล้วสองเดียวแล้วมึงอะ
ทุกดีใจแล้ว
สองเดียวมึงสองเดียวแล้ว
มึงสูใจมือได้จนนะ
นั่นอุ้ยเซ่ตีน้อยยันนะเย้เย้
เจ้ามาล้างผมแล้ว
เอาเฮ้ยไปตุ๊ก เอาไป
โอ้ยเกือบกินแล้ว
ไปตุ๊กไม้
นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ว้าวบัดจับจับจับ
เอา1-0
เดี๋ยว
1-0 1-0
ขึ้นไปแล้ว
ไม่ต้องวิ่งบอลนะ
ว้า
ทำลูกไป
สองแม่ยังสามแม่
กูก็ได้ย่างอยู่บ้านเจ๊กีตาร์เหรอ
ปาด
โอ้มาถึงเกมกินซื้อต้นเนี่ย
เตรียมตีนะทีมเลิกแล้วเหรอว่าไง
เกมเจ้าของจริง
ว่ากูยิงคืนนะมันยิงนะกูยิงคืนเร็วเลยนะ
เจ้าบอลสอง
ปอดตะวันขั้นเอกลูกดาวก็ดี
โอ้ปอดดาวกูโตกัน
จะให้ล้มเลย
โอ้หาเม็ดด้วยนะไอ้การซะนะ
โอ้
ปาดไปไปตุ๊กน้ำ
ไปแล้ว
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กไปเลย
เร็วเลย
ตุ๊กตุ๊กเลย
ว้าว
ไอ้นี่ไหม
รักมึงตายรัก
โอ้ยิงเลย